คลิปที่แล้วให้ดูเป็นน้ำจิ้ม แต่วันนี้เรามาดูพี่ใหญ่ของ Fortuner เจ้าตัว GR Sport นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเขาเป็นพี่ใหญ่สุดๆ แล้วเป็นรุ่นนิยม รุ่นท็อป รุ่นยอดฮิตนะคะสำหรับคันนี้นะ บอกเลยไมล์แค่ 6,000 โลเท่านั้นนะคะสำหรับเจ้าตัว GR Sport นะคะ เครื่อง 2008V ขับ 4 ปี 2023 ยังเป็นชุดจดป้ายแดงอยู่เลยนะท่านลูกค้า ใครที่มองหาตัว GR Sport นะคะ ตัวนี้ได้เป็นปี 23 เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาจดปี 23 นะคะ ยังเป็นป้ายแดง 6,000 โล เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันนะคะ พี่ใหญ่ของเราเพิ่งเข้ามานะคะ สู่คาร์ทูแฮนด์วันนี้จุดเด่นของคันนี้นะคะ จะได้เป็นดิสนะคะ สีแดง มีโลโก้ GR Sport โอ้โห อยากจะบอกว่าว้าวมากๆนะคะ และช่วงล่างของเขานะคะ เปลี่ยนการหนึบแน่นนะคะ ตีโค้งไม่ร่อน บอกเลยว่าสุดยอดของพี่ใหญ่ของเรานะคะ GR Sport เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันนะคะว่าเจ้าตัว GR Sport เขาเท่ขนาดไหนนะ คันนี้กระจังหน้าก็เปลี่ยนไฟโฉบเฉี่ยวมากๆเลย กับเจ้าตัว LED ของเขานะคะ บอกเลยว่าเท่สุดๆ ตัวนี้มีความแตกต่างมากๆเลยนะคะ ถึงจะเป็นสีแดงได้หลังคาดำกลมกลืนมากๆนะ ใครที่มองหาในการใช้รถแล้วต้องเร่งอัตราความเร็วนะคะ ตัวนี้เกาะถนนมากๆค่ะเปิ้ล confirm เดี๋ยวเราพาไปดูภายในห้องโดยสารกันค่ะสำหรับพี่ใหญ่ของเรานะ ภายในห้องโดยสารลูกค้า ตัวนี้ ยังไม่ได้ทำความสะอาด น้องฝุ่นก็จะจับนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราอยากฉายให้ท่านลูกค้าลูกเพจได้ดูว่ารถที่นำเข้ามาสู่คาร์ทูแฮนด์เดิมๆมันเป็นยังไงความเปรอะมันเป็นยังไงนะคะ แต่จะบอกให้นะคะ รถไม่มีการเคลียร์สีค่ะ รับประกัน 100%สำหรับเจ้าตัวนี้ไมล์เพียงแค่ 6,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ใครที่ได้คันนี้ไปแล้ว น้องมีความรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆนะคะ กับรถมือหนึ่งคันนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ มือหนึ่งต้องตีเปอร์เซ็นต์ดาวน์ลูกค้าลูกเพจต้องดาวน์ไม่ต่ำกว่า 200,000 แต่คาร์ทูแฮนด์นะคะ คันนี้ลูกค้าออกรถ0 บาท ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำนะคะเปิ้ลฝาก7ที่นั่งของคาร์ทูแฮนด์ศรีนครินทร์ด้วยนะคะ มีทุกแบรนด์ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นปาเจโร่อีซูซุนะคะฟอร์ดแล้วก็พี่ใหญ่ของเรายืนหนึ่งเลยค่ะ Fortuner นะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้กับคาร์ทูแฮนด์ศรีนครินทร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กับ7ที่นั่ง อย่าลืมนะคะ เข้ามาแวะชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ